สวัสดีนักลงทุนทุกท่านสู่ช่องไอเดียลงทุนครับ วันนี้อ่าเรามีการเจาะลึกข้อมูลระดับความเคลื่อนไหวที่แบบว่าอาจจะเปลี่ยนโฉมหน้าของหลาย ๆ อุตสาหกรรมในระยะยาวเลยนะครับ
อืม น่าตื่นเต้นมากค่ะ
ใช่ครับ ตั้งแต่ประเด็นเม็ดเงินลงทุนระดับแสนล้านดอลลาร์ที่กำลังไหลเข้าสู่โลกของ เอ ไอ ไปจนถึงภาพการพลิกโผครั้งประวัติศาสตร์ในวงการค้าปลีก เออ เมื่อแชมป์เก่าที่ครองบัลลังก์มานานเนี่ยถูกแซงหน้าไปเรียบร้อยแล้ว
โอ้โห พลาดไม่ได้เลยนะคะ ประเด็นนี้
ข้อมูลทั้งหมดที่เรานำมาวิเคราะห์กันในวันนี้ครับ รวบรวมมาจากแหล่งข้อมูลชั้นนำทั้ง Investopedia แล้วก็ ซี เอ็น บี ซี Yahoo Finance รวมไปถึง Bloomberg ประจำวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบหก ภารกิจของเราวันนี้คือการสกัดเอาแก่นสำคัญของข้อมูลเหล่านี้แหละครับ เพื่อให้นักลงทุนทุกท่านเห็นภาพรวม โอกาสแล้วก็ความเสี่ยงที่ซ่อนอยู่
ใช่ค่ะ งั้นเรามาเริ่มกางตัวเลขภาพรวมตลาดหุ้นสหรัฐตามรายงานของ Investopedia กันก่อนเลยนะคะ ดัชนีหลักทั้ง สาม ตัวเนี่ยปิดในแดนลบทั้งหมดเลยค่ะ ดาวโจนส์ปรับลดลง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ส่วน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย แล้วก็ NASDAQ ก็ปรับลดลงไปเท่ากันที่ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์
คือดูเหมือนว่าตลาดกำลังเผชิญกับแรงกดดันหลายด้านพร้อม ๆ กันเลยใช่ไหมครับ
อ่า แรงกดดันหลักๆ ตอนนี้เลยนะคะ มาจากความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ระหว่างสหรัฐแล้วก็อิหร่านที่กำลังปะทุขึ้นมาค่ะ
อ๋อ เรื่องนี้กระทบหนักเลย
ใช่ค่ะ สัญญาณที่ชัดเจนที่สุดคือการเคลื่อนไหวของตลาดสินค้าโภคภัณฑ์และสินทรัพย์ปลอดภัย ราคาน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ เนี่ยพุ่งขึ้นไปแตะระดับสูงสุดในรอบ หก เดือนที่ หกสิบหกจุดห้าห้า ดอลลาร์ต่อบาร์เรลแล้วนะคะ
โหสูงมากนะครับ
ขณะที่ราคาทองคำก็ทะยานทะลุ ห้าพัน ดอลลาร์ต่อออนซ์ไปเรียบร้อยแล้วค่ะ และถ้าเราไปดูอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลอายุ สิบ ปีของสหรัฐ ก็ขยับขึ้นมาอยู่ที่ สี่จุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์
แบบนี้ภาพรวมตรงนี้มันกำลังบอกอะไรเราครับ
ทรัพย์ที่ปลอดภัยกว่า ซึ่งก็ถือเป็นปฏิกิริยาปกติเลยนะคะ เมื่อเกิดความไม่แน่นอนในระดับภูมิรัฐศาสตร์
อ่ะฮะ แล้วเอ่อความไม่แน่นอนนี้ก็ไม่ได้มีแค่เรื่องการเมืองระหว่างประเทศเท่านั้นนะครับนักลงทุนทุกท่าน มันยังรวมถึงเรื่องทิศทางนโยบายเศรษฐกิจในประเทศด้วย
อืม รายงานของเฟดใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ รายงานการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐหรือ Fed Minutes ฉบับล่าสุด บ่งชี้ว่าคณะกรรมการเฟดเนี่ยยังคงมีความเห็นที่แตกต่างกันอยู่พอสมควรเลย ในเรื่องการปรับลดอัตราดอกเบี้ย
ตลาดทุนตอนนี้เลยอยู่ในสภาวะของการรอดูตัวเลขค่ะ
ใช่ครับ โดยเฉพาะตัวเลขเงินเฟ้อ พี ซี อี ที่คาดการณ์กันว่าจะออกมาที่ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์แล้วก็ Core พี ซี อี หรืออัตราเงินเฟ้อพื้นฐานที่หักราคาอาหารและพลังงานออกไป ซึ่งคาดว่าจะอยู่ที่ สามจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ตราบใดที่ตัวเลขพวกนี้ยังไม่ออกมา ตลาดก็คงยังลังเลอยู่สูงมากครับ
และนอกจากเรื่องดอกเบี้ยแล้วนะคะ อีกหนึ่งประเด็นนโยบายเศรษฐกิจมหภาคที่กำลังเป็นที่ถกเถียงอย่างหนักเลยก็คือเรื่องของกำแพงภาษีหรือ tariffs ค่ะ
อ่า ประเด็นนี้ร้อนแรงมากในหน้าข่าว
ใช่ค่ะ ล่าสุดมีรายงานการศึกษาจากธนาคารกลางสหรัฐสาขานิวยอร์กหรือ New York Fed ที่เขาวิเคราะห์ข้อมูลออกมาว่า แท้จริงแล้วผู้ที่แบกรับต้นทุนจากกำแพงภาษีเนี่ยก็คือชาวอเมริกันเองค่ะ ไม่ใช่ประเทศคู่ค้า
อ้าว แล้วแบบนี้ทางทำเนียบขาวเขาว่ายังไงครับ
ทันทีที่รายงานฉบับนี้เผยแพร่ออกมานะคะ ทางทำเนียบขาวก็ออกมาโต้แย้งระเบียบวิธีวิจัยของรายงานนี้ทันทีเลยค่ะ
อืม กลายเป็นการถกเถียงกันทางนโยบายไปเลย
ถูกต้องค่ะ ซึ่งในฐานะนักลงทุนเราคงไม่ต้องไปฟันธงหรอกนะคะว่าฝั่งไหนมีทฤษฎีเศรษฐศาสตร์ที่ถูกต้องกว่ากัน แต่สิ่งที่เราต้องจับตาคือความไม่แน่นอนทางนโยบายนี้ต่างหากค่ะ มันสร้างความกังวลให้กับตลาดหุ้นสหรัฐอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย
ใช่ครับ กระทบความเชื่อมั่นเต็ม
สถิติที่น่าสนใจคือตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบหก ตลาดหุ้นสหรัฐมีผลงานช่วงต้นปีที่แย่ที่สุดเมื่อเทียบกับตลาดหุ้นทั่วโลก นับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เลยนะคะ
ๆ โอ้โห แย่สุดตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ ดัชนี เอ็ม เอส ซี ไอ World ex ยู เอส เอ ซึ่งสะท้อนภาพรวมตลาดหุ้นประเทศพัฒนาแล้ว โดยไม่รวมสหรัฐเนี่ย ปรับตัวบวกไปถึง แปดจุดสองเปอร์เซ็นต์นะคะ ในขณะที่ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย แทบจะไม่ขยับไปไหนเลย เม็ดเงินกำลังมองหาผลตอบแทนในภูมิภาคอื่นที่ไม่มีประเด็นกดดันเหล่านี้ค่ะ
แต่ถึงแม้ภาพรวมของตลาดสหรัฐจะดูมีความท้าทายนะครับนักลงทุนทุกท่าน เม็ดเงินกลับไหลไปกระจุกตัวอย่างมหาศาลเลย ใน sector ที่เกี่ยวข้องกับปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ ครับ
Sector นี้ต้านทานทุกกระแสจริง ๆ ค่ะ
ประเด็นที่กำลังเป็นที่จับตามองตอนนี้คือดีลประวัติศาสตร์ของ OpenAI ที่มีข่าวว่ากำลังจะระดมทุนก้อนใหม่สูงถึง หนึ่งแสนล้านดอลลาร์เลยนะครับ
โอ้โห ตัวเลขมหาศาลมาก
ใช่ครับ ซึ่งถ้าเกิดขึ้นจริงเนี่ย มูลค่าบริษัทหลังการระดมทุน หรือที่เราเรียกว่า post money valuation จะพุ่งไปแตะระดับ แปดจุดห้า แสนล้านดอลลาร์ทันทีเลย และรายชื่อผู้เล่นที่เตรียมอัดฉีดเม็ดเงินเข้ามา ก็มีตั้งแต่ Amazon ที่คาดว่าจะลงเงิน ห้าหมื่น ล้านดอลลาร์
ครึ่งหนึ่งของก้อนนี้เลยนะคะ
อ่าฮะ แล้วก็มี SoftBank อีก สามหมื่น ล้านดอลลาร์ รวมถึงพันธมิตรเดิมอย่าง Microsoft และก็ค่ายชิป Nvidia ดีลระดับนี้มันไม่ได้เป็นแค่เรื่องของการเอาเงินไปพัฒนาซอฟต์แวร์อย่างเดียวแล้วใช่ไหมครับ
ไม่ใช่แล้วค่ะ ดีลนี้สะท้อนภาพการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานระดับมหภาคไปแล้ว เพราะเงินทุนก้อนนี้พ่วงมากับข้อตกลงเชิงกลยุทธ์ที่ใหญ่มาก อย่างการที่ OpenAI จะขยายไปใช้บริการคลาวด์ของ Amazon
อ๋อ เป็นการพึ่งพากันและกัน
ใช่ค่ะ หรืออย่างการขยายฐานการประมวลผลไปจับมือกับ Tata Group เพื่อสร้าง Data Center ขนาดใหญ่ระดับ หนึ่ง กิกะวัตต์ในประเทศอินเดียเลยนะคะ
หนึ่งกิกะวัตต์นี่ถือว่าใหญ่ระดับเมืองเล็กๆ เมืองหนึ่งได้เลยนะครับ
ค่ะ เรื่องนี้มันไปสอดคล้องกับมุมมองของคุณแดนชง จากบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนอัลเจอร์ด้วยนะคะ ที่เขาประเมินว่าบริษัทเทคโนโลยีขนาดใหญ่กำลังเร่งเครื่องเพิ่มงบลงทุนในสินทรัพย์ถาวร หรือที่เราเรียกกันว่า CAPEX ในระดับ หกสิบ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว
ขออนุญาตขยายความคำว่า CapEx ให้นักลงทุนทุกท่านเห็นภาพง่ายๆ นิดนึงนะครับ มันเหมือนกับการที่เราเปิดเครือข่ายร้านอาหาร แล้วเราก็ตัดสินใจทุ่มเงินก้อนใหญ่มากๆ เพื่อสร้างครัวกลางขนาดมหึมา รวมไปถึงวางระบบโลจิสติกส์ระดับประเทศ ไว้รองรับการขยายสาขาในอนาคตเลย
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดเจนมากค่ะ ในยุคของ เอ ไอ การลงทุนใน CapEx ก็คือการกว้านซื้อชิปประมวลผล และการสร้าง Data Center เพื่อเป็นครัวกลางให้กับโมเดล เอ ไอ นั่นเองค่ะ
ใช่เลยครับ
ซึ่งคุณชังเขามองว่าช่วงที่บริษัททุ่มเม็ดเงินลงทุนมหาศาลแบบนี้เนี่ยแหละ คือจังหวะเวลาทองสำหรับนักลงทุนที่มองผลตอบแทนในระยะยาวค่ะ
ซึ่งผลจากการทุ่มลงทุนด้าน เอ ไอ นี้ เราก็เริ่มเห็นมันสะท้อนออกมาในการแข่งขันทางธุรกิจจริง ๆ แล้วนะครับ อย่างศึกชิงความเป็นเจ้าแห่งการค้าปลีกระหว่าง Walmart กับ Amazon
คู่นี้แข่งกันดุเดือดมากค่ะ
ล่าสุดตัวเลขยอดขายรวมของ Amazon ทะลุ เจ็ดจุดหนึ่งเจ็ด แสนล้านดอลลาร์แซงหน้า Walmart ที่ทำได้ เจ็ดจุดหนึ่งสาม แสนล้านดอลลาร์ไปแล้วนะครับ นี่ถือเป็นการเปลี่ยนผ่านครั้งสำคัญมาก ๆ
แต่ถ้าเราไปดูผลประกอบการของฝั่ง Walmart แม้ว่าบริษัทจะรายงานกำไรต่อหุ้นหรือ อี พี เอส เติบโตได้ถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์แต่ราคาหุ้นกลับปรับตัวลดลงนะคะ
เอ๊ะ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะครับ กำไรก็โตนี่นา
สาเหตุส่วนหนึ่งเป็นเพราะบริษัทให้คาดการณ์อนาคตที่ค่อนข้างระมัดระวังเกี่ยวกับกำลังซื้อของผู้บริโภคค่ะ ตลาดก็เลยกังวลไปล่วงหน้า
อ๋อ ตลาดตีความไปทางลบ
ใช่ค่ะ อย่างไรก็ตามในฝั่งของการปรับตัว Walmart เริ่มนำ เอ ไอ เข้ามาเสริมทัพอย่างจริงจังแล้วนะคะ มีการเปิดตัวผู้ช่วย เอ ไอ ชื่อ Sparky ที่เข้ามาวิเคราะห์และแนะนำสินค้าให้ลูกค้าค่ะ
น่าสนใจครับ Sparky ช่วยได้เยอะไหมครับ
ข้อมูลระบุเลยนะคะว่าลูกค้าที่ใช้งาน Sparky มีการซื้อสินค้าต่อครั้งหรือ Basket Size ใหญ่ขึ้นถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ นี่คือการใช้เทคโนโลยีมาเพิ่มรายได้บนฐานลูกค้าเดิมได้อย่างมีประสิทธิภาพมาก
โห สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นี่ไม่น้อยเลยนะครับ
ไม่น้อยเลยค่ะ ประเด็นเรื่องการจัดการต้นทุนและความสามารถในการทำกำไร เป็นสิ่งที่ตลาดให้ความสำคัญมากเลยนะคะ ในฤดูการประกาศผลประกอบการรอบนี้
มีตัวอย่างที่ชัดเจนไหมครับ
มีค่ะ ถ้าเราดูบริษัทอย่าง Carvana ที่ทำแพลตฟอร์มซื้อขายรถยนต์มือสอง หุ้นของพวกเขาปรับตัวร่วงลง แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ลงมาอยู่แถวๆ สามร้อยยี่สิบเจ็ดถึงสามร้อยสามสิบสาม ดอลลาร์ ทั้งๆที่บริษัทรายงานรายได้เติบโตกระโดดถึง ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
อ้าว รายได้โตตั้งเยอะทำไมหุ้นร่วงแรงขนาดนั้นล่ะครับ
สาเหตุหลักที่ทำให้ตลาดเทขายเป็นเพราะตัวเลขกำไรขั้นต้นต่อหน่วยหรือ gross profit per unit ออกมาต่ำกว่าที่คาดการไว้ค่ะ โดยอยู่ที่ หกพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ดอลลาร์
กำไรขั้นต้นต่อหน่วยนี่ ถ้าอธิบายให้นักลงทุนทุกท่านฟังง่าย ๆ มันก็คือส่วนต่างระหว่างราคารถที่บริษัทรับซื้อมา กับราคาที่ขายออกไปใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ซึ่งส่วนต่างนี้ยังต้องนำไปหักลบกับต้นทุนอีกหลายอย่างนะคะ และปัญหาที่คาวาน่าออกมายอมรับก็คือ ต้นทุนในการปรับสภาพรถ reconditioning cost กำลังปรับตัวสูงขึ้นค่ะ
อ่า เหมือนเราซื้อบ้านเก่ามามารีโนเวทขาย ถ้าค่าซ่อมบานปลายกำไรตอนขายก็หด
ใช่เลยค่ะ เมื่อต้นทุนส่วนนี้เพิ่มขึ้นมันก็ไปกัดกินกำไรขั้นต้น ทำให้ตลาดเริ่มกังวลว่าต่อให้รายได้จะโตแค่ไหน แต่ถ้าต้นทุนยังบานปลาย ความสามารถในการทำกำไรก็จะถูกกดดันค่ะ
ทิศทางของกำไรนี่แหละครับที่เป็นตัวตัดสินทิศทางหุ้นเลย อย่างกรณีของ Booking Holdings แพลตฟอร์มจองที่พักออนไลน์ หุ้นก็ร่วงลงไป เจ็ดเปอร์เซ็นต์ทันทีที่ผู้บริหารประกาศแผน เตรียมทุ่มเม็ดเงินกว่า เจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์ เพื่อลงทุนในระบบ เอ ไอ
ตลาดไม่ได้มองว่า เอ ไอ ไม่ดีนะคะ
ใช่ครับ แต่นักลงทุนแค่กังวลว่าเม็ดเงินระดับนี้จะไปกดดันอัตรากำไรหรือ Margin ของบริษัทในช่วงสั้นๆ ให้ลดลงอย่างมีนัยสำคัญ
อืม นักลงทุนไม่อยากรอ
อันนี้น่าทึ่งมากครับ
ซึ่งสาเหตุไม่ได้มาจากภาคการเกษตรเลยนะครับ แต่มาจากฝั่งของการก่อสร้าง
นี่คือภาพสะท้อนของการเชื่อมโยงในระบบเศรษฐกิจที่น่าสนใจมากเลยครับ การเติบโตของเดียในรอบนี้ มันเชื่อมโยงกลับไปที่ประเด็นการลงทุน CapEx ของบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยีที่เราคุยกันตอนต้นครับ
อ๋อ การสร้าง Data Center ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ การจะสร้าง Data Center ขนาดใหญ่ได้ มันต้องใช้เครื่องจักรกลหนักในการปรับหน้าดินและวางรากฐานโครงสร้างพื้นฐาน ซึ่งอุปกรณ์ของเดียก็เข้าไปตอบโจทย์การก่อสร้างโปรเจกต์ระดับนี้พอดีเลย หุ้นกลุ่มเครื่องจักรและวัสดุก่อสร้างจึงกลายเป็นผู้รับอานิสงส์แบบเต็มๆค่ะ
อีกตัวอย่างที่ชัดเจนคือ ซี อาร์ เอช บริษัทวัสดุก่อสร้างที่ได้ประโยชน์มหาศาล จากการเร่งสร้าง Data Center กว่า หนึ่งร้อย แห่งทั่วอเมริกา กลายเป็นว่ายุคตื่นทองของ เอ ไอ คนที่รวยเงียบๆ คือคนที่ขายจอบขายเสียมนั่นเองค่ะ
ฮ่าฮ่าเปรียบเทียบได้เห็นภาพเลยครับ ส่วนความเคลื่อนไหวของบริษัทอื่น ๆ ที่น่าสนใจ ก็มีแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซอย่าง Etsy ที่ราคาหุ้นปรับตัวบวกขึ้นมา เก้าเปอร์เซ็นต์หลังจากมีข่าวว่าพวกเขาตัดสินใจขายกิจการ Depop ให้กับ eBay ในราคา หนึ่งจุดสอง พันล้านดอลลาร์
ยอมขายขาดทุนด้วยนะคะดีลนี้
ใช่ครับ ถึงแม้ตัวเลขนี้จะหมายความว่า Etsy ยอมขายขาดทุนจากราคาที่เคยไปซื้อกิจการมา แต่ตลาดทุนกลับชอบใจครับ เพราะมองว่านี่คือการตัดอวัยวะเพื่อรักษาชีวิต เป็นการทิ้งธุรกิจที่ตัวเองไม่ถนัด เพื่อกลับมาโฟกัสกับจุดแข็งของตัวเองจริง ๆ
คล้ายๆกับทิศทางของ DoorDash เลยค่ะ ที่หุ้นบวกขึ้น ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์จากการให้คาดการณ์ยอดสั่งซื้อที่แข็งแกร่ง และการที่บริษัทลงทุนอัปเกรดระบบเทคโนโลยีหลังบ้านเพื่อรวมศูนย์ระบบต่างๆ ให้เป็นหนึ่งเดียว ซึ่งจะช่วยลดต้นทุนการดำเนินงานในระยะยาวได้มหาศาลเลยค่ะ
นอกจากนี้ยังมีเรื่องน่าประหลาดใจอย่างหุ้น Herbalife นะครับ ที่พุ่งทะยาน สิบเก้าเปอร์เซ็นต์เพียงเพราะคริสเตียโนโรนัลโดเข้าไปลงทุน เจ็ดจุดห้า ล้านดอลลาร์ในบริษัทลูกที่ชื่อ Pro ทู Call ซึ่งทำระบบปฏิบัติการ เอ ไอ ด้านสุขภาพ ถือเป็นจิตวิทยาการลงทุนที่เชื่อมโยงคนดังเข้ากับกระแส เอ ไอ ได้อย่างทรงพลังมาก
พลังของคนดังนี่ส่งผลกับตลาดจริง ๆ ค่ะ แต่ว่านอกเหนือจากกลุ่มเทคโนโลยีและค้าปลีกแล้ว เรายังเห็นความผันผวนในโลกการเงินที่น่าสนใจด้วยนะคะ หุ้นของ Blue Owl Capital ปรับตัวร่วงลง หกเปอร์เซ็นต์ซึ่งโยงไปถึงเรื่องของ private credit ค่ะ
รบกวนช่วยอธิบายคำว่า private credit ให้นักลงทุนทุกท่านฟังหน่อยครับ
ได้เลยค่ะ อธิบายอย่างรวดเร็วนะคะ private credit ก็คือการปล่อยกู้โดยตรงนอกตลาดหลักทรัพย์ค่ะ เปรียบง่ายๆ เหมือนบริษัทเดินไปขอกู้เงินก้อนใหญ่จากกองทุนหรือสถาบันการเงินเอกชนโดยตรง โดยไม่ต้องผ่านธนาคารหรือออกหุ้นกู้ให้ยุ่งยาก
อ่าฮะ เหมือนกู้ยืมเงินจากเศรษฐีใจดีโดยตรงเลย
ใช่ค่ะ ซึ่งตลาดตรงนี้เติบโตเร็วมากในช่วงที่ผ่านมา แต่สาเหตุที่หุ้นของ Blue Owl ร่วง เป็นเพราะทางบริษัทได้จำกัดหรือระงับการถอนเงินของนักลงทุนรายย่อยในกองทุน private credit กองหนึ่งของพวกเขาค่ะ
อ้าว พอเกิดเหตุการณ์จำกัดสภาพคล่องแบบนี้ขึ้น ตลาดก็เลยเกิดความกังวลใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ตลาดกังวลว่าเนี่ยจะเป็นยอดภูเขาน้ำแข็งของปัญหาหนี้เสียที่ซ่อนอยู่ในอุตสาหกรรมนี้หรือเปล่า
เราคุยกันถึงเม็ดเงินระดับองค์กรมาเยอะแล้วนะครับ ทีนี้ลองมาดูผลกระทบของเทคโนโลยีอัปเดตระดับมหภาค ที่จะส่งผลต่อคนทำงานทั่วไปกันบ้าง
เรื่องนี้ใกล้ตัวผู้ฟังทุกท่านมากเลยค่ะ
มีรายงานที่น่าสนใจมากจาก Brookings Institution ที่ประเมินว่าจะมีแรงงานถึง หกจุดหนึ่ง ล้านคน ที่มีความเสี่ยงสูงมากที่จะได้รับผลกระทบจาก เอ ไอ
หกจุดหนึ่ง ล้านคนถือว่าเยอะมากนะคะ
ครับ และตัวเลขที่น่าตกใจคือ สายงานที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงสูงสุด คือสายงานบริการลูกค้า และงานธุรการจัดการเอกสาร ซึ่งประชากรถึง แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ในสายงานนี้คือผู้หญิงครับ
รายงานของ Brookings สะท้อนความเหลื่อมล้ำทางเทคโนโลยีที่ชัดเจนขึ้นเรื่อย ๆ เลยนะคะ กลุ่มงานที่เป็น routine หรือต้องทำซ้ำๆตามแบบแผนเนี่ย จะถูก เอ ไอ เข้ามาจัดการได้ง่ายมากค่ะ
แล้วงานแบบไหนที่ปลอดภัยครับ
ในขณะที่งานที่ต้องใช้ทักษะทางกายภาพสูง อย่างเช่น ช่างทำหลังคา หรือพนักงานทำความสะอาด กลับกลายเป็นกลุ่มที่มีความปลอดภัยจากการถูก เอ ไอ แทนที่สูงที่สุดเลยค่ะ
อืม เข้าใจได้ครับ เพราะ เอ ไอ มันสร้างหุ่นยนต์มาปีนหลังคาได้ง่าย ๆ
ใช่ค่ะ ส่วนกลุ่มนักพัฒนาซอฟต์แวร์ แม้ว่า เอ ไอ จะสามารถเขียนโค้ดได้เก่งขึ้น แต่รายงานประเมินว่ากลุ่มนี้เป็นคนที่มีความยืดหยุ่น และมีทักษะในการปรับตัวสูงค่ะ จึงสามารถผันตัวไปเป็นคนควบคุม เอ ไอ แทนที่จะถูกแย่งงาน
ซึ่งบริษัทยักษ์ใหญ่ก็กำลังแข่งขันกันดึงตัวบุคลากรเหล่านี้อย่างดุเดือดเลยนะครับ อย่างความเคลื่อนไหวล่าสุดของ ByteDance บริษัทแม่ของ TikTok ก็กำลังรุกหนักด้วยการประกาศจ้างงานตำแหน่งด้าน เอ ไอ กว่าร้อยตำแหน่งในสหรัฐอเมริกา โดยเฉพาะในศูนย์กลางอย่างแคลิฟอร์เนียและวอชิงตัน
นี่เป็นการส่งสัญญาณชัดเจนเลยนะคะ ว่าพวกเขากำลังยกระดับตัวเองเพื่อลงสนามแข่งกับบริษัทอเมริกันแบบเต็มตัว
การประยุกต์ใช้ เอ ไอ ตอนนี้เริ่มขยับจากแค่การประมวลผลข้อความมาเป็นผู้ช่วยที่ลงมือทำแทนเราแล้วนะครับ อย่างแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Phia ของคุณ Phoebe Gates ที่เพิ่งระดมทุนไป สี่สิบสาม ล้านดอลลาร์
แอปนี้น่าสนใจมากค่ะ
แอปพลิเคชันนี้ทำงานด้วยแนวคิดของ Agentic เอ ไอ ซึ่งไม่ได้แค่ช่วยตอบคำถาม แต่ทำงานแทนเราได้เลยครับ สมมุติว่านักลงทุนต้องการซื้อเสื้อผ้าสักตัว แทนที่จะต้องมานั่งไล่อ่านรีวิวทีละเว็บ เปรียบเทียบราคาทีละร้าน Agentic เอ ไอ ตัวนี้จะทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยส่วนตัว เข้าไปวิเคราะห์ข้อมูล รีวิว แล้วก็ดูความคุ้มค่า แล้วทำการแนะนำหรือจัดซื้อให้เบ็ดเสร็จเลย
เป็นการดึงเอาความซ้ำซากจำเจออกไปจากวงจรการตัดสินใจของมนุษย์ได้ดีมากเลยค่ะ
หรือถ้าไปดูในการใช้งานระดับองค์กรอย่างบริษัท Logistics อาร์ เอ็กซ์ โอ พวกเขาใช้ เอ ไอ เข้ามาช่วยวิเคราะห์และตอบกลับเพื่อประเมินราคาค่าขนส่งให้ลูกค้าได้ภายในเวลาเพียง สามสิบสอง วินาทีเท่านั้นนะครับ
เร็วมากเลยนะคะ
ซึ่งจุดนี้บริษัทเน้นย้ำว่าไม่ได้เอามาลดจำนวนพนักงานครับ แต่เอามาใช้เสริมพลังให้พนักงานทำงานได้รวดเร็วขึ้น แล้วก็มีเวลาไปโฟกัสงานบริการเชิงลึกมากขึ้น
ถือเป็นตัวอย่างที่ดีของการใช้ เอ ไอ เสริมประสิทธิภาพค่ะ แต่แน่นอนนะคะว่าการเติบโตอย่างก้าวกระโดดของเทคโนโลยี ย่อมนำมาซึ่งปัญหาด้านการควบคุมและจริยธรรมด้วย
ประเด็นเรื่องกฎหมายกับเทคโนโลยีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ประเด็นใหญ่ในสัปดาห์นี้คือ การขึ้นศาลพิจารณาคดีของผู้บริหารสูงสุดของ Meta ในประเด็นที่เกี่ยวกับผลกระทบของโซเชียลมีเดียต่อวัยรุ่น ข้อถกเถียงหลักอยู่ที่เรื่องการจำกัดอายุผู้ใช้งานค่ะ
ซึ่งฝั่งแพลตฟอร์มโซเชียลก็มองว่าการบังคับยืนยันตัวตนนั้นทำได้ยากและมีช่องโหว่เยอะใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ เขาจึงพยายามผลักดันแนวคิดที่ว่าบริษัทผู้ผลิตสมาร์ทโฟนหรือระบบปฏิบัติการ ควรจะรับหน้าที่เป็นด่านหน้าในการคัดกรองอายุผู้ใช้งานตั้งแต่ระดับอุปกรณ์มากกว่า
โยนความรับผิดชอบไปที่อุปกรณ์เลย
ใช่ค่ะ นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนเลยนะคะว่า เมื่อเทคโนโลยีพัฒนาไปไกลกว่ากฎหมาย การจัดระเบียบและหาผู้รับผิดชอบ จึงกลายเป็นความท้าทายระดับชาติเลยทีเดียว
ปิดท้ายกันที่ภาพรวมตลาดคริปโตเคอเรนซีครับ ความเคลื่อนไหวของตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลตอนนี้ยังคงมีความผันผวนให้เห็น อย่างราคาของ Bitcoin ก็เพิ่งจะมีการย่อตัวหลุดระดับ หกหมื่นหกพัน ดอลลาร์ลงไป ก่อนจะมีแรงซื้อดึงกลับมาซื้อขายกันอยู่บริเวณ หกหมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์ ทิศทางแบบนี้นักลงทุนสถาบันเขามองกันอย่างไรบ้างครับ
มุมมองที่น่าสนใจมาจากคุณทีมเดรเปอร์ค่ะ นักลงทุนรายใหญ่ที่ผ่านร้อนผ่านหนาวในวงการนี้มานาน เขามองว่าการปรับฐานระยะสั้นแบบนี้ไม่ได้เป็นเรื่องน่ากังวลเลยนะคะ
เอ้า ทำไมล่ะครับ
ในทางกลับกัน มันคือการชำระล้างกลไกตลาดให้มีสุขภาพดีขึ้นค่ะ เพราะมันเป็นการล้างสถานะของกลุ่มนักลงทุนที่ใช้ leverage หรือการกู้ยืมเงินมาเก็งกำไรที่สูงเกินไปให้หลุดออกไปจากระบบ
อ๋อ เป็นการเคลียร์คนเก็งกำไรเกินตัวออกไป
ใช่ค่ะ คุณเดรเปอร์ยังคงเชื่อมั่นในภาพใหญ่นะคะว่าเครือข่ายของ Bitcoin ที่มีความโปร่งใส สามารถตรวจสอบได้ทุกธุรกรรม จะยังคงเป็นรากฐานสำคัญที่ดึงดูดเม็ดเงินลงทุนในระยะยาว และมีศักยภาพในการพัฒนาระบบการเงินดั้งเดิมของมนุษยชาติได้ค่ะ
ถือเป็นมุมมองที่หนักแน่นมากครับ
และก่อนที่เราจะจากกันไปนะคะ ที่ฉันมีประเด็นทิ้งท้ายที่ต่อยอดมาจากข้อมูลทั้งหมดนี้ ให้นักลงทุนทุกท่านได้ลองนำไปขบคิดกันดูค่ะ
เชิญเลยครับ
เมื่อสักครู่เราพูดถึง Agentic เอ ไอ หรือผู้ช่วยส่วนตัวที่ฉลาดพอจะตัดสินใจเลือกซื้อของให้เราได้ ลองจินตนาการดูนะคะว่า หากในอนาคตอันใกล้ เอ ไอ เหล่านี้กลายเป็นตัวแทนตัดสินใจซื้อเสื้อผ้า จองตั๋วเครื่องบิน หรือเลือกประกันแทนเราแบบเบ็ดเสร็จ แล้วโมเดลธุรกิจของบริษัทโฆษณาและแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซจะเดินหน้าไปทางไหนคะ ในเมื่อเป้าหมายที่พวกเขาต้องยิง ad โฆษณาใส่เพื่อสร้างยอดขาย ไม่ใช่มนุษย์ที่มีอารมณ์ความรู้สึกอีกต่อไป แต่กลายเป็นชุดอัลกอริทึมของ เอ ไอ ที่ตัดสินใจด้วยเหตุผลและตรรกะล้วนๆ ผู้ฟังทุกท่านคิดว่าบริษัทรูปแบบไหนคะ ที่จะสามารถอยู่รอดและทำกำไรได้ในเกมที่กฎกติกาถูกเขียนขึ้นใหม่แบบนี้
กล่าวขอบคุณที่ติดตามรับชมกันจนจบ หากเนื้อหาวันนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ และถ้าอยากสนับสนุนช่องของเราเพิ่มเติม อย่าลืมสมัครเป็นสมาชิกช่องไอเดียลงทุนเพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆ ก่อนใคร และพบกับไอเดียการลงทุนใหม่ๆ ได้อีกครั้งในครั้งต่อไปนะครับ
เพื่อนๆนักลงทุนสามารถสนับสนุนช่องไอเดียลงทุน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานได้ด้วย สี่ ช่องทางง่ายๆ ดังนี้ หนึ่ง กดติดตามกดไลค์กดแชร์ หรือคอมเมนต์ใต้คลิป สอง สมัครเป็นสมาชิกช่องเพียง ห้าสิบ บาทต่อเดือนเท่านั้น สาม ผ่าน คิว อาร์ Code พร้อมเพย์ตามที่แสดงในหน้าจอนี้ และ สี่ ผ่านปุ่ม Super Thanks ขอบคุณมากๆครับ